ช่วงนี้ครับมาพบกับความสนุกของละครเรื่องนี้กันต่อเลยครับ
ตกเป็นผู้ต้องหาไปอีกคนสำหรับอลิสในข้อหาช่วยเหลือคนร้ายอย่างนายอัมพล งานนี้ผู้กองโรมรันและหมวดมุทิตาขอเข้าจับกุมด้วยตัวเอง พร้อมคุมตัวมาสอบสวนอย่างหนัก เพื่อหาที่อยู่ของนายอัมพลให้ได้ แต่อย่างที่รู้คนอย่างอัมพลโจรปล้นใจไม่ปล่อยให้คนรักตกอยู่ในอันตรายเด็ดขาด นี่ค่ะ ลุยเดี่ยวมาช่วยนางเอกแล้ว ส่วนฝั่งตำรวจรอบนี้ก็จัดหนักต้องตามจับให้ได้ เลยเกิดการปะทะครั้งใหญ่ขึ้นอีกครั้งค่ะ
จริงๆแล้วมันก่อเกิดตั้งนานแล้วแต่เพียงแต่ว่าเราปิดบังความรู้สึกตัวเองมาตลอดเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันแบบดีนัก
วันนี้ก็จะ
ระเบิดตั้งแต่เช้า
ระเบิดตั้งแต่เช้า วันนี้ทั้งระเบิดทั้งยิงบูทั้งหมดประโยคพูดน้อยมาก
มันก็มีแบบ เขาเรียก action comedy สำหรับคู่เรา ก็จะ action comedy หน่อยคู่อื่นก็จะเครียดๆหลายๆมุมของพระนางที่มันน่ารักมากๆแล้วก็ใครที่ดูก็จะอมยิ้มตามไปด้วยแล้วก็จะขำไปด้วยทุกอิริยาบถของพระนางขำแน่นอนครับ
เผาขนกำลังเข้มข้นคืนนี้อย่าพลาดชมนะคะ
ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังต้องใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ รักษาระยะห่าง วัคซีนสู้โควิดนะครับสำหรับวันนี้อันขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.